ปุบปับมากเลย
โอ้เอาเออ
เมื่อกี้เดินเข้ามา
เออ
<laughs> ก็คือ
เออถ้าเออ
สัมภาษณ์เลย
เมื่อกี้ยังเดินเล่นกันอยู่เลย
ลงรถปุ๊บขึ้นลิฟต์มาสัมภาษณ์เลยฮะ
เออ
ใช่
เออทำไมปุบปับอย่างนั้นเหมือนคิวเราก็ปุบปับจริงๆเหมือนกันนะเพราะเพิ่งเห็นประกาศ
ใช่ครับ คือ
line up มาว่าเออหยิ่นกับวอร์จะมา
คือเมื่อกี้ผมผมนึกว่าจะ นึกว่าจะแบบเดินชิลกันนู่นนี่แล้วก็อันนี้สัมภาษณ์เลยมาเลยครับ เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ไม่มีใครบอกล่วงหน้า <laughs> ความรู้สึกเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับทาง
รู้สึก
WeTV วันนี้
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ที่ทาง WeTV เชิญมา แล้วก็แล้วก็เราก็มีซีรีส์ร่วมกับ WeTV ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าดีใจครับ
วันนี้ก็ได้มาพูดคุยเลยครับ
ใช่ใช่
พูดซีรีส์นิดหน่อย
อืม เรื่องอะไรครับ
อ่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรครับซีรีส์ line up
เอ้ยมัน
ที่รักสารวัตรเทียครับ
อ่า
อ่า
บอกไปแล้วค่ะ
บอกบอกได้แล้วครับบอกไปแล้วครับด้วย
บอกไปแล้วด้วย ที่
ไปถึงเมื่อกี้
หรือว่าเขาต้องรอพูดข้างในอ่ะ
รูปแบบ
ไม่รู้
ซีรีส์
ซีรีส์
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เส้นเรื่องเป็นยังไง
อ่าก็เป็น จริงๆธีมธีมหลักคือธีมตำรวจครับ ใช่แต่ว่าถ้าตัวตัวลายของเรื่อง pain point ของเขาก็คือ เอ่อตัวตัวพระเอกจะดวงตก แบบ ถ้างั้นก็ต้องให้ ใช้วิธีแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรเงี้ยโดยโดยการหาคนที่เกิดวันจันทร์ ที่สิบสาม
ใช่ใช่แล้วก็มาแต่งแต่งงานแก้เคล็ดครับ แล้วคราวเนี้ยแม่แม่ก็เป็นกังวลมากแม่เขาอะเป็นกังวลมากเพราะว่าเขาก็แบบดวงซวยมาโดยตลอดอย่างเห็นได้ชัด แล้วเขาก็เลยอ่ะไปเจอ มีจังหวะปะกัน ที่สอนอที่เขาทำงานครับ แล้วก็บังเอิญเจอคนคนที่เกิดวันจันทร์วันที่สิบสามตุลาก็คือตัวผมเอง
อ๋อ
ซึ่งเป็น บังเอิญอีกว่าเป็นตำรวจที่เป็นเป็นลูกน้องในทีมเขาอีกทีหนึ่งเราก็เลยแบบต้องมาแต่งงานกันเพื่อแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือแต่งหลอกๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ้ยใครรักใครอะไรทำนองนี้
ซึ่งโดยปกติเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมส่วนตัวว่าแบบว่า เรื่องดวงเรื่องแบบ
ผมว่าเรื่องดวงอ่ะเชื่อนะ
อ่า
ก็ก็ ก็เป็นอีกหนึ่ง ทุกๆอาชีพแล้วกันทุกๆจังหวะมีดวงหมดแบบนักฟุตบอลก็ตามหรือว่า ทุกๆอาชีพมีหมดพี่ผมว่าผมว่ามีหมด
อ๋อช่วงฝีเท้าไม่ดีก็คือเป็น
เดี๋ยว
คือไม่
ที่ดวงใช่ไหม
เออด้วย
ฝีเท้า ดีก็ต้องมีดวงด้วยในหลายๆเหตุการณ์รู้สึกว่าถ้างั้นดวงก็เกี่ยวกับทุกอาชีพนั่นแหละแต่ว่าในในอย่างใน
อ๋อ
point ของเรื่องนี้คือการแต่งงานเรื่องดวงก็อันนี้ก็พีคอยู่เหมือนกัน
อ่
อ่า
ก็ต้องต้องรอดู
า
ไม่ไม่ส่วนตัวเป็นคนเชื่อไหมคะ
แต่งงานแก้ดวงอะนะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่อง
ไม่ใช่เชื่อดวง
ถ้าดวงอ๋อถ้าดวง
เชื่อเรื่องดวงเออเออ
แต่งงานแก้ดวง
เฉยๆถ้า
เออ
ถ้าดวงเฉยๆเชื่อครับเป็นคนเชื่อนะ
เออ
อ่ะถ้าแต่งแต่งงานแก้ดวงเชื่อปะ
แล้ว
อันนี้หนักไปหน่อย
ไม่ไม่น่าเชื่อละ
เออ
เออ
แล้วเรื่องนี้คือรวยรวยเรื่องแรกแบบในวงการ
แล้วพี่ว่าล่ะ
ปรับตัวยังไงบ้างกับการต้องมาเล่นรวยเรื่องนี้
ปรับตัวเยอะเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ทำการบ้านเลยไม่เคยรวยใน ในหนังในละครในอะไรมาก่อนเลย อาจจะไม่ชินเท่าไหร่
ใน ในชีวิตล่ะคะ
ในชีวิตก็ ยังยังไม่ยังไม่รวยล้นขนาดนั้น
อ่า
ใช่ แต่ชีวิตติดดินมาก
แต่แต่การเป็นคนรวยไม่ยากใช่ไหมสำหรับหยิ่น
ยากนะ
จริงเหรอ
ผมขี้งกครับ
อ๋อ
ผมขี้งกมากขี้งกก็เลยก็เลย ยากอยู่
อ่า
พี่วอคะเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
พี่บอย
เรื่องดวงเหรอครับผม ผมว่ามันเป็นก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งของของชีวิตอ่ะมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าดวงแต่ผมรู้สึกว่าการที่เรา อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะมันส่งผลในวงกว้างเสมออะครับ
อ่า
ใช่เวลาเวลาเราสมมติสมมติผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็สมมติให้ไปแต่งแก้ดวงอ่ะแสดงว่าเขามีมีศาสตร์ความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มาแล้วว่า
อ่า
คนที่เป็นอย่างเงี้ยโง่เฮงจะเป็นยังไงแล้วมาแต่งกับเราโง่เฮงมันจะเป็นยังไงมันจะส่งเสริมกันในด้านไหนมันมันเหมือนเป็นวิธีเล่าในทางอ้อมว่าว่าการเกิดอะไรเล็กๆอ่ะมันส่งผลดีในขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือน butterfly effect ที่แบบว่า เราอาจจะเปลี่ยนเลขนิดหน่อยแต่ว่ามันทำให้จิตวิทยาในใจเราอ่ะมันมันพัฒนาแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแบบอย่างอย่างเช่นเลขเนี้ยเหมาะกับเราเพราะว่าอะไร character เรามันเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็มันก็ส่งผลโดยไม่รู้ตัวไปไปให้เราชีวิต ให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างเคยสัมผัสไหมคะแบบว่าเอ้ยช่วงแบบอุ้ยทำไม ช่วงนี้เราแบบ ดวงดีจังอะไรก็เข้ามาอะไรเงี้ยเคยไหมเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหม
อืม ไม่ไม่ค่อยรู้ตัว
คิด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 แสดงว่าไม่มี
ใช่คือคือไม่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยครับขนาดแบบว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย
ไม่เป็น อ่า
ใช้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะ
อ่า
ไปเช็คดูดีๆเนี่ยคือคือ
คือ
F เลยนะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ดีเลย
F แต่ว่าก็
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
ก็ใช้ใช้ตอบมาเรื่อยๆมันมันอยู่ที่ว่าความมั่นใจของเรามากกว่าว่าเราชอบอันนี้หรือเปล่า
ส่วนตัวเคยเคยเช็คดวงมั้งไหมแต่ละปีว่าเอ้ยดวงปีหน้าเราจะเป็นยังไงอะไร
ไม่ไม่ได้เช็คเลยฮะ
จริง
มีมีแต่แบบถ้าเกิด เพื่อนๆทำอะไรเงี้ยแบบอ่ะลองเช็คเบอร์มือถือเราดีกว่าว่าเป็นยังไงเราก็จะเช็คตามเช็คชื่อเช็คอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็
เออ
แต่พี่บอลไม่เชื่อ
เออ
คือคือ อะไรที่ดีก็ทำ
แต่ไม่ไม่ไม่เชื่อนะ
เออเชื่อ
เขาแซวเขาแซวอยู่ขนาดไม่เชื่อ
ขนาดไม่เชื่ออะไรนะ
เชื่อ
ผูกเด
เออใช่เดี๋ยวนี้คู่ partner เขานิยมไปผูกดวงกันว่าเออดวงทำงานไปด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ผมไม่มีเลยครับ ไม่ไม่มี
เต็มเต็มที่ก็เข้าวัดไปไปวัดด้วยกัน
ไปวัดไปวัด
สบายสบายใจสบายใจประมาณนั้น
ครับผม
ทำบุญ
โอ้โหมันมีถึงขั้นผูกดวงด้วย
ผูกดวงด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวนี้เขาผูกด้ายแดงกันแล้วนะเธอ
ยังไงอะฮะ
เออ
คือ ชึบชึบชึบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดวงดวงคู่ดวงดวงทำงานดวง เออผูกจุบจุบจุบ
อ่าอ่ามันใหม่อยู่ต้องศึกษา
เอาไปหน่อย
เออเอาเราเราเราเคยไปมูกันบ้างไหมเอาจริงสองคน
มูเหรอ
มีไปวัดครับตาม
ใช่ไหม
ผู้จัดการ
เออ
ที่ก็ไปเพื่อความสบายใจในแต่ละครั้งในแต่ละปีแต่อะไรเงี้ยก็จะเป็นขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ถึงขั้น เดินทาง เพื่อไปหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขั้น
อย่างอย่างคนจีนเขาชอบแก้ชงกันว่าปีนี้ชงไม่ชงอะไรเดี๋ยวเราเคยมีคนทักแบบนี้ว่าเฮ้ยปีนี้ดวงชงนะอะไรเงี้ย ฟัง
ไม่มีอะไร
ฟัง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 พี่
พี่ไม่
มี
ชอบพี่ชอบ
เออเขาชอบ
เขาชอบแต่ได้เขาชอบเขาชอบเรื่องดวง
เขาชอบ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 เออ
เออแล้วถูกชงไหมนะเราแก้อะไรบ้างไหมนะ
ยังไม่กล้าตอบเลย
เอ้ยจริง
ปีปีชงเหรอ
เออถ้าเกิดว่าหรือไม่เขาตะ
ไม่แบบบางทีแบบว่าเขาบอกว่าเออราศีเราหรือปีเราชงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแก้ชงมีไหม
ไม่ เมื่อเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลยครับผมตั้งแต่จำความได้แล้วเคยเชื่อรอบเดียวตอนประมาณมสอง ช่วงนั้นมันจะมีแบบ เราได้ใช้โซเชียลบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยปีนี้ปี นักษัตรไหนชงหรืออะไรเงี้ยเราก็เอ้ยเรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องแก้หรอก
อ่ะ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มาไม่
หมายถึงว่ามันไม่
อ่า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 
ได้ไม่ได้น่าเชื่อ
ได้ชงไม่ได้ชงเต็ม
อ่ายังไม่เยอะ
อะไร
อ่
เต็ม
ยังไม่เยอะ
เงี้ยแล้วก็
า
ตรงเฉียวเฉียว
พอพอเห็นปุ๊บไปในปีนั้นผม มอไซค์ล้มเลย ไม่เคยผมผมมาที่บ้านห้ามห้ามขับมอไซค์มาโดยตลอดก็ต้องแอบ ฝึกอะไรเงี้ยเพื่อนก็ฝึกให้แล้วพอเริ่มจะแข็งหน่อย
อ่า
ก็เลยเริ่มซ่าแล้วหมาก็เลยวิ่งมาตัดหน้าเลย
เออ
มสองมสอง ก็เลยหักหลบ แล้วผมก็เลยเป็นแผลหมดเลยทั้งตัวแล้วก็ความจำเสื่อมในวันนั้นเลย
เออ
อ่ะ
เสื่อมเสื่อมจริงเสื่อม
เคยเจออุบัติเหตุหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะคือหมายถึงว่า
จำมันนั้นไม่ได้
จริงๆถ้าเกิดเห็นแผลผมตามตัวนั่นก็คือเพราะหมามาตัด
เดียวเลยเคสนั้นเคสเดียว
ใช่ไปฝึกที่บ้านเพื่อนแล้วก็นั่นแหละเป็นครั้งที่อ๋ออาจจะเกี่ยวกับปีชงหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่าง
ได้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่บอกความจำเสื่อมไปวันนั้นคือเสื่อมยังไง
เสื่อม
ก็เสื่อมเลยคือผมมาตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าวันนั้น
ไปทำอะไรมาบ้าง
หมาหมาตัด
อ่า
ยังไงแล้วก็คือพอมาเล่าเหตุการณ์เพื่อนมาเล่าให้ฟังอ่ะหลังจากล้มปุ๊บเราช็อกช็อกแล้วก็พูดคำเดิมๆอ่ะเฮ้ยแบบเราเป็นแผลผมเป็นแผลกูเป็นแผลเยอะแค่ไหนวะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เช็คสมองเข้าเครื่องเข้าอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งผมมาจำไม่ได้เลยว่าเราไปโรงพยาบาลตอนไหนคือรู้ตัวอีกทีคือเช้าของวันถัดไป
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็นึกไม่ออกมัน
คือหมายถึงว่าช่วงเวลาของตรงนั้นอ่ะเราหายไปเลย
ช่วง เราหายหายไปเลย
ใช่ใช่น่าจะเป็นอาการช็อก ของของของมัน
อ๋อ แต่ก็คือช่วงเวลาอื่นเรายังจำได้หรือว่าบางบางช่วงเวลาก็หายไป
จำได้
จำได้แค่ว่าเริ่มขับ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นหมา
แล้วคือดับ
อ่า
ดับ
ความจำตรงนั้นดับไป
เครื่องจอดับ
ใช่ใช่
อาจจะกระทบกระเทือนตอนช่วงนั้น
อืม
เออ
ใช่
เราก็เลยบอกว่าคิดว่าเป็นเพราะปีชง
ครั้งแรกที่สัมผัสได้แล้วกันที่ต่อจากนั้นก็อาจจะชงก็แก้เลย
เออ
ชวนแล้วแก้เลยก็ไม่แก้เลยแก้เลย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ก็แก้ละ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็
แก้แล้ว
ใช่ใช่
ก็หวานน้อยอ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ อ่า
หวานน้อยอ่ะ
อ่ะ
หวานแค่ไหนคะ
หวานมากไหมคะ
อ่ะ อันนี้คือมาชงอะไรอะ
อ่ะชงไงปีชง
อ่าชงไงชงไงชงปี
อ๋อมัน
ปีชงปีชง
ชงปีชง
อันนี้ชงแบบชง
ปีชง
เออ
ไม่ใช่ปีชงนะ
เออ
คือว่า
พี่พี่พี่พอมีไหมคะ
มีคือไม่ค่อยได้ดูเลยครับถ้าเกิด
มีไหม
มีเกิดแบบเขานะที่ที่แบบภาพหายไปเลยคือคือตอนตอนผ่าตัด ก็คือจำไม่ได้ว่าตัวเองผ่าไปตอนไหนหลับตาปุ๊บตื่นมาเลย
อ่าโดนวางยาสลบ
อันแล้วภาพตัด
เขาเขา
โดนไว้อะ
ครับ
ไปกัน
อันนี้ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เออ
ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองโดนผ่าโดนกรีดอะไร
คนละเรื่องอะ
เออ
นะฮะ
แต่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าคนบอกว่าคนมีคนมาทัก อะไรแล้วต้องไปทำอะไรคือยังไม่ไม่ไม่เป็น
เออเออ
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปดูอะไรแบบนั้นเลยใช่
แบบนั้น เออเออ
เอา
ฮะก็เลยแบบยังไม่มีคนทัก <laughs> ไม่มีอะไร
แล้วมีคนขอเลขไหมคะ
ขอโอ้ยขอประจำครับ <laughs> ทั้งทั้งใน
เคยไหมแม่นไหม
X ทั้งใน
แม่นไหมแม่นไหมแม่น
แม่นไหมแม่นไหม
แม่น
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่แม่น เดี๋ยวนี้เริ่ม
เอาไปเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่นอยู่เหรอ
คือ ใช่แต่แต่ก่อนผมแม่นมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
เคยให้รางวัลที่หนึ่งด้วยใช่ใช่แล้วก็ คือผมทำอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ่า
ออกเลย
จริงเหรอ
ออกแบบ ใช่
เออออก
เพิ่งผ่านไปเองนะ เออประมาณเนี้ยคือ ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแบบว่าตรงตรงล็อกกับตรงนั้น
อ่าเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลา
อ่าเหมาะเจาะกันอะไรอย่างงี้
แฟนๆรวยด้วยเลขเรา
ตอนนี้จนกันหมดเลยครับ ตอนนี้ไม่มีใครรวยเลยจากรวยๆนะ
ว่าเรา
ไปตามเลขเราเนี่ย
เออ
เออแต่แต่พอมาเล่นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ
ตอนเนี้ย
ดวงดวงอย่างเงี้ย
ดวงก็ ชอบไหมคะ
เออมันมันมันดีมายกับเราบ้างไหม
เพราะดูส่วนตัวก็คือเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกัน
คือจริงๆแล้วอ่ะ ไอไอที่เรื่องดวงที่มาแต่งงานกันอ่ะผมว่าเป็น เป็นส่วนที่รองส่วนที่หลักก็คือพอมาแต่งงานกันอ่ะ ตัวละครสองตัวเนี้ย เริ่มมีความใกล้ชิดกันโดยที่ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากจะใกล้ชิดแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะทำเพื่อเงินเพราะว่าเขามาจ้างแต่งงาน เราก็ต้องไปเจอสถานการณ์ต้องมาเจอความใกล้ชิดความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของของแบบว่าคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อคือคือดวงมันแค่เป็นแค่ส่วนเออนิดนึง
ใช่ดวงมันแค่แบบช่วงเริ่มต้นครับว่าว่าต้องมาอยู่ด้วยกัน
เป็นเหตุเป็นเหตุให้
เออเป็นเหตุเฉย
แต่คราวเนี้ยมันก็อาจจะเป็นดวงก็ได้ที่ทำให้เราเข้ามาเจอกันได้เจอกับคนนี้อย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆหมายถึง
อาจจะเป็นโชคชะตาใช่
ในซีรีส์ แล้วในชีวิตจริงเชื่อไหมคะว่าดวงทำให้เรามาเจอ
เจอกันเออ
ดวงไหมก็ถ้าเกิดคนจะพูดอย่างนั้นก็ได้ คนจะพูดว่า มันอาจจะปูทางมาตั้งแต่แรกตอนที่เราเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือคือเราใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดอะมันมันมีแผนของมันอยู่แล้ว ให้ให้เส้นทางนี้มันมาบรรจบกันอยู่แล้ว ใช่ครับ
ก็จริงนะ
อืม
ก็จริง
ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่สภาพแวดล้อม
นี่กี่ กี่ปีแล้วนะที่เราเป็น partner คู่กันมาเนี่ยโอ้โห
โว้ย
เกือบสี่ปีเกินห้าว่า
ตัวตัวเลขเริ่มไม่แม่นละ
เริ่มไม่แม่นแล้วเริ่ม
เนื้อแล้วจำ
เดี๋ยวนะวันวันที่แฟนมีแล้วบอกกี่ปี
เจ็ดปะ
เจ็ด
หกเจ็ดปีประมาณนั้นครับ
เจ็ดใช่ฮะ
อ๋อ อ๋อที่เราถามว่าอาถรรพ์ใช่ไหม
อ่าครับ
เออ
อ๋อนั่น
อ๋อเออ
เออ
นั่น
เออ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 
เออ
ก็
ใช่
ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ชงอะไรแล้วเนอะไม่ต้องแก้
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีมันเหมือนแบบ ถ้าเกิดคุณมีพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแล้วเป็นปีชงด้วยกันเราก็คงจะไม่ได้ไปเราก็ปล่อยไปตามปกติใช่ครับ
นี่เรื่องที่เท่าไหร่แล้วการทำงานร่วมกันกับซีรีส์ จำได้ไหม
ไอ้กล่องนีออนนี่นับไหมฮะสิบห้า อี พี ทีละหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
นับนับ
นับใช่ไหม
อันนั้นก็ไม่นาน
ไม่แล้วที่ผ่านตา
ก็ไม่มีมีกี่เรื่องอันนั้นนับนับด้วยไหมที่ที่ผ่านมาก็
อาจจะให้ให้ให้แล้วกัน
ใช่
โอ้เยอะนะนับไม่ได้
โอ้ประมาณอ่าโอ้ยหก
ก็จะอย่างนั้นเยอะนะ
จำจำเรื่องแรกได้ไหม
แต่มันมันเป็นยิบยิบย่อยๆที่เรื่องแรกคนรักรุ่นพี่ครับ
เออ อ่า
รักรุ่นพี่
อ่ะก็แล้วเรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ได้ไง
ปี
ปีหน้า
ปีหน้าแน่นอนปีหน้าแน่นอน
เร็วๆนี้
เดี๋ยวนี้
เร็วๆนี้
ปีหน้าปีหน้าแน่นอนเพราะไม่น่าทันปีนี้แหละ
เออ
ไม่น่าทันปีนี้ไม่ทัน
ปีนี้ปีนี้ไม่ทันแน่นอน
เออ
อาจจะต้องเรื่องดวงแล้วนะปีเนี้ย
อ่าจะเรื่องโดดเนี่ย
ถ้าทันอาจ
เอาเราเราก็ไปดูดวงใช่ป่ะ
ทันอาจจะต้องเป็นนาที
เออ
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 อ่ะโอเคขอบคุณ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ครับผม
ค่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ